ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ
เฉียงต้องเปิดแฟลชวะ
ณ ที่แห่งนี้
ต้องเปิดแฟลชวะ
สถานที่แห่งนี้ ซึ่งมีตำนานที่ควรค่าแก่การกล่าวขาน ควรค่าแก่การจดจำ ล้วนเกิดมาจากบุพชน บุคลากรอันทรงคุณค่าที่เสียสละแรงกาย แรงใจ แรงศรัทธา สร้างสมคุณค่าให้แก่สถานที่แห่งนี้ งามสง่าตราบจนปัจจุบัน ณ วาระนี้ ขอทุกท่านได้โปรดยืนขึ้น น้อมมโนสำนึก ตั้งแรงจิต ทรงแรงใจ เพื่อน้อมรำลึกถึงบุพชน และบุคลากรอันทรงคุณค่าของบดินทรเดชา สิงห์ สิงหเสนี
โอ้ยตึกหนึ่งอยู่ข้างหลังเห็นด้วยเว้ย
ข้างหลัง
ไม่มือวะ
เออ สี่สิบปี ที่ก่อตั้ง ยังเกริกไกร สี่สิบปีที่รวมใจ จนก้าว หน้า สี่สิบปีที่ดีเด่น เป็นศรัทธา สี่สิบปี บดินทรเดชา สู่สากล เกียรติยศ ยิ่งใหญ่ ได้เห็นชัด เจิดจรัส กล้าแกร่ง ทุกแห่งหน สี่ทศวรรษ เวียนมา หน้ายินยน บดินทร์เดชา สร้างคน ทั่ว แผ่นดิน
บดินทร์ดำรงดุจด้วยความดี ขุนศึกสิงหเสนีแน่แท้ สนองคุณพระจักรีเกริกเกียรติยศนา เชิดชื่อวีรชนแม้ สู่ฟ้าเสวยสวรรค์
จิตนี้ไม่เคยหวั่นไม่ได้พลันไม่ได้กึ่ง มาสิหนึ่งทั้งหลายจะได้ประจักษ์ ปักอุทัย และบดินทร์เดชาไทยใจกล้าปักอุทัย และบดินทร์เดชาอาสาชาติเกียรติผงาดกระบือลัน ตั้งและแก่ดาบสู้คู่บัลลังก์นั่นใช่แล้วคือพระแก้วนั่งเกล้าเจ้าราชัน ยาสนม ข้าคือ กล้าสู้ ข้าคือเสือ สมองข้านั้น มันคือเกลือสิงห์ทหารเสือสิงห์ทหารเสือ
เมื่อเสร็จศึกจะสร้างคน ฉันอยากให้มีสถานที่ดักความชั่ว และสอนคนให้เป็นคนดี คำปรารภของเจ้าพระยาบดินทรเดชา สิงห์สิงหเสนี ที่สถิตสถานใจ สืบสานสู่เจตนารมณ์อันมุ่งมั่น ของคุณหญิงนครราชเสนี เจือสิงหเสนี ทายาทชั้นเหลน ซึ่งท่านได้เล็งเห็นประโยชน์ตามเจตนารมณ์ของท่านเจ้าพระยา จึงได้มอบที่ดินณที่ตรงนี้ให้กับกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อจัดตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษาขึ้น นามว่า โรงเรียนบดินทรเดชา สิงห์สิงหเสนี
ต้องเปลี่ยนอันแล้ว